สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะประจำที่สิบห้าพฤศจิกายนหกห้านะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าสี่กับเจ็ด หกกับเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า สี่เก้า เจ็ด หกเจ็ดเก้า สี่เจ็ดเก้า สี่เจ็ดหก ห้าสี่เก้า หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ จับคู่ไขว้ก็สี่หกหกสี่ สี่เก้าเก้าสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เก้าสี่สี่เก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าหกหกเก้าเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะต่อไปบ่ายแปดกับหนึ่ง ห้ากับสาม แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ถ้าเป็นสามก็สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามเก้านะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า สลับกันอย่างนี้เนาะ สามตัวก็หนึ่งแปดสาม แปดหนึ่งห้า สามหนึ่งแปด หนึ่งสามห้า แล้วก็หกแปดสาม อย่าลืมจับคู่ซื้อ บ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายเด้อใครจะเล่น วี ไอ พี ก็จับคู่ซื้อเอานะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ โชคดีทุกคนค่ะเฮงเฮงปังปังเด้อ สวัสดีค่ะ